สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ ไม่รู้ว่านี่ บ่าวเหนือจะ ย่างพวงนม นะสาวอีสาน พวงนมครับ
มักหยังบ่นะ
บ่มักจักอย่างเลยเดี๋ยวมาจิ้มเจียวแต่จะอร่อยสาวอีสานเนาะ เรามาแอม ตำแตงสูตรสาวอีสานแล้วครับ สาวอีสานกำลังหั่น วันนี้บ่าวเหนือหิวข้าวขนาดเลยจะย่างกับกระทะ สาวอีสานเนาะ เพราะกระทะนี่สาวอีสานจะเอามา ปิ้ง อย่างก็ ปิ้งเนื้อหมูปิ้งปลาปิ้งอย่างได้หมดนะครับเวลาเอามาอบนะ
ปิ้งปลาปิ้งหยัง
แต่บ่าวเหนือยังไม่ทันได้ลองไอ้พวงนมนี่กำเดือ จะมาลองปิ้งก่อนนี่สำหรับคนไก่บ้านนะสาวอีสานเนาะ เพราะว่า เอาไปย่างไฟย่างทานข้างนอกบัดได้ครับหนาวขนาดเลย วันนี้ก็หิมะตกอีกแล้ว ก็เลยมาทดสอบย่างพวงนมแบบกระทะเนาะหมูเนาะ จะดูกันเอาจะออกเลขอย่าง แล้วอันนี้กระเพาะครับเป็นกระเพาะ คนไทยประแถมไปตอนไหนมั้งเนาะอยู่ในซองฟิตปึ่งมาเห็นครับ ก็ลองต้มมาก่อน
แล้วคนเฮ็ดจั่งใดกินบุ
จากประเทศจังใดกินพวกบ่าวเหนือก็กินมาเป็น แต่จะบ่าวเหนือต้มจะเอามาจิ้มเจียว เอามาแอมกับตำแตงกับสาวอีสาน สูตรเด็ดนี่นะครับอร่อยมากๆเลย แต่บ้านเขาที่เพิ่นเอาย่างเตาถ่านเด้
เตาถ่านแล้วบ้านเราบ่ค่อยหอม
ไม่ค่อยหอม แต่คนขายบ้านยังบ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เอามาดัดแปลงย่างกระทะแบบนี้เนาะ
เออง่ายๆเอาสะดวกเจ้าของล่ะ
ก็แบบง่ายๆ เนี่ยมันก็ออกมาดูดีอยู่ด้วยปะนะ
ไม่ใช่แค่ให้ทุกท่านนะ
ฮะ ให้มันสุกเลยบอก
ให้มันสุกเป็นข้างเป็นข้างก็
สวยนี่พวงนมครับนี่ซื้อรถไถมานั่นแหละครับ
วันนั้นก็เกือบ2 เดือนแล้วล่ะ
วันนั้นก็เกือบเป็นเกือบ2 เดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม้แล้วครับ มันก็สุกแล้วเนาะสาวอีสาน
โอ้โหนี่สุกแล้วก็สุกแล้ว
นี่ต้ม กระเพาะ หมู แต่บ่าวเหนือก็บ่เคยกินเกิดมาเคยกินอยู่บ่
เขาอาจจะเคยกินอยู่แต่เขาบ่ฮู้ว่ามันแม่นกระเพาะแม่นหยัง
แต่ผมแต่บ่าวเหนือกับสาวอีสานอาจจะบ่รู้ว่ามันจะแม่นเพิ่นเรียกว่ากระเพาะบ่นี่นะ แต่พอดีรถไทยเพิ่น
เคยกินอยู่
เคยเพิ่นแถมครับ แต่บ่าวเหนือก็เอามาใส่ซองฟิตไว้ก็บ่ได้ทำกับข้าวกินเมื่อวาน ล่างแล้วเอามา ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็เลยมาต้มมาจิ้มเจียว เจียวเบาเหนือด้วยกันเด้อมาดูเจียวเบาเหนือกันวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเบาเหนือดีกัน
คนเอาออกไปให้ลวกเลย
อ๋อคูน้ำปลาหรือเปล่า เจียวเบาเหนือก็ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย พริกป่น ประสานสารจับกล้องเลย พริกป่นเอาแบบเร่งด่วนเลยไหนนะ พริกป่นครับ ต้องไป อะไรอย่างก็
เฮ็ดแบบยากๆไป
ให้แบบมันได้ยากดอกให้มันง่ายๆเลยทำไปง่ายๆเลย พวกครูนะสาวอีสานเนาะเจียว
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ไรบอก
แล้วแต่อ้ายมักแล้ว ใส่หลายก็แซ่บ
ถ้าเป็นเจียวภาคเหนือมันจะได้ใช้ข้าวคั่วเนาะ
เอาใส่เฮ็ดหยังซั่น
ใช้บะแควน แต่วันนี้ จะโชว์ฝีมือแบบภาคอีสานนะ
ใส่หน่อยเดียวก็พอ
ผงนัว
อืม อย่างอ้ายได้ใส่น้ำปลาบ่บัดนี้
สายบอกอันนี้บดน้ำปลาเลยล่ะเดี๋ยวก่อนใส่ดีก่อน นี่ดีนะครับดีต้มเรียบร้อยนะครับบุญอ่ะเขียวเลย ใส่ดีเข้าไปครับ มันแม่นน้ำปลานะ เป้าเหนือใส่ โคตรน้ำปลาครับ เอาแบบขมๆเลยวันนี้ เฮ้ย สุดยอดต้นสายสารเนาะโอ้พริกก่อน โอ้คือยังจะไหม้นี่
บางอย่างอยู่บ้านเขาก็เป็นอย่างที่ละพวงนมแล้วเนาะ มันเป็นมัน
โอ้ย เบิ่งคือสุดยอดแล้วเนาะ ขนาดฝรั่งเขายังกินสเต๊ะดิบเนาะ
<laughs>
เนี่ย
คอนแก๊สไปสั่น
คอนแทคหน่อยนึง
คม
โอ้โห
คมไปเป็นไง คมคักคมแน่
โอ้โหสุดยอด น้ำปลาหน่อยนึง เจียวอีสานเราใช้น้ำปลามั้งเนาะ
อืมใส่น้ำปลาละ
โอ้โห อร่อยเลย โอ้แบบง่ายๆแล้วนี่หิวเข้านะเลย สุดยอด
มันมาขมโพดสีเบื้องหน้าคือเป็นแต่ขมคักขมแน่แท้กินได้บ่
อร่อย
กินได้บ่ล่ะบัดนี้
กินได้
ตัดอีกบ่มันแม่นชิ้นใหญ่โพดติ ตัดอีกบ่นะ
เดี๋ยว ตัดเอา ตัดเป็นพอคำเลยก็ได้ให้มันสุกนี่เร็วๆ โอ้โห
พูดถึงเป็นอย่างเพิ่นเอิ้นพวงนมบ่
สงสัยเป็นเต้านมหมูบ่เหมือนเต้านมคนเลยบ่
ข้างในมันพุ่นติ
ฮะ
ก็บ่เห็นหัวนมมันซั่น
มีอยู่ด้วยล่ะ
เอาติ
อืม
ไอ้ปลาทิมติ
ฮะ
ไอ้ปลาทิมติ
บอกเขาก็ตัดมาหมดเลยล่ะหัวนมมัน
อ๋อ ที่น้อยๆค่อยสุกไว้ค่อยบ่ไหม้ก่อนสุก
อืมนั่น แต่กระเพาะหมูนี่ต้มนานๆเลยเนาะ
อืม
กระเพาะหมูนี่ต้มมาแบบนานๆเลยครับ เอาชิ้นน้อยๆเลย อาจารย์
บ้านเฮาสมัยนี้ก็บ่แม่นนิยมใช้กรรไกรบ่แล้วติเนาะ
โอ้สบายสบายเลยอาจารย์เนาะ
อืมใช้กรรไกรดีกว่าเราไปวางเขียงมันยากล้างเขียงอีกเนาะ
อืม โอ้หอมขนาดเลย หอมบ่
อันนั้นยากบ่
จักแล้วบ่เคยกินทีเดียว
ถ้าเป็นบ้านเฮาใช้เตาถ่านเฮาสิหอมเนาะแต่นี่เฮามันย่างยากมันหนาว
อืม เราอยู่เมืองนอก การใช้ชีวิตอยู่เมืองไกลเมืองแดนเนาะ เอายาวเลยคลิปวันนี้ จะสาวจานกับตำแตงแน่นอนล้อเพื่อตำแตงเซ็ตนี่ก็ซุกพอดีนะสาวจานเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวหมดเลยมันบอก
หมดแล้ว
กินข้าวสวยนี่ละ มาเอาละไม่นั่นละ
กินข้าวเหนียวดูบ่ได้เสียเปรียบเถ้าแก่เนาะ สีดำ ลายข้างคือลง
เคลียร์มันห่างกันก็พอละ
ไอ้บ่พอเจ็ดอีก ตัดสิสี กลายเป็นย่างพวงนมกูดิ
เขาพอไว้เลยยังเผา แม่นบ่ล่ะ
อืมนี่ดอก เอาใส่ทานนะ
อืม
<laughs> อันนั้นคืออยากกินเลขโดนพูดติหรือยังไง
มาตำแตง
แต่ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง
ดูข้างในข้างในมีกระเทียม
มีแต่พริกแห้งกับกระเทียม
พริกแห้ง
กับปูดอง
ปูดอง
ปูดอง
ก็อาจจะทายหลายครั้งแล้วเนาะแต่อันนี้บ่าวเหนือก็ทายวิธีการใช้ชีวิตวิธีการกินข้าวเนาะ การใช้ชีวิตแต่ละวันของบ่าวเหนือก็สาวอีสานนะครับ
อีกเนาะหน่อยนึง ปูดองเขาดองเค็มแล้วเขาก็เอาออกมาไว้ข้างนอกใส่ตู้เย็นไว้ต่างหากแยกออกจากน้ำปลา ทำปูดอง
หิวข้าวขนาดเลยเด้ หยุดงานมาทำงานน่ะเนาะ
หยุดงาน2-3 มื้อไม่เห็นงานมื้อแรกวันที่เป็นลม
เป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ใส่ไปเลย
แข็ง
แตง แป๊บเดียวได้กินเลยเด้ <laughs> กับเขา
ถ้าช่วยกันสองคนก็ บ่เกิน10 นาทีบ่เกิน15 นาที
ไม่ได้เฮ็ดยากพร้อม ผู้ลางคนเพิ่นอาจจะพิถีพิถันเนี่ยจักหน่อยแต่เฮาสองคนเนี่ยแป๊บเดียว
แต่สองคนนี่แบบเร่งด่วนเลย
ชูรสก็ใส่น้อยเดียวก็พอ
น้ำปลาร้า
อะไรออกเป็นตัวน้ำติ
เป็นตัวสักสองสามตัวนี่แหละเอาไว้ขยำมันถึงจะอร่อยแล้ว มันถึงจะได้รสชาติ
น้ำมะขาม เขาอยากให้ตำแตงหรือตำมะกอเขามีน้ำเขาก็ใช้น้ำมะขามเอา
หอมปูนม ส้มบ่น้ำขาม
บ่ มะขามพอละลายดี
เอาเก็บไว้อีกเนาะ
เก็บไว้ ทำเลย
จับให้อีก เอา พี่ๆเปิดสงสารบรรดูบ่าวเหนือกับสาวอีสานเอาใส่โคกนี่ตำ เนาะ ก็ต้องทนแล้วครับเนาะ
ที่จริงโคกแบบบ้านเขาก็มีขายอยู่เนาะแต่เขาว่านี่มันก็หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาบ่แพงพร้อมเนาะ
พอแล้ว น่าอร่อยแล้ว ชิมเหมือนเดิมครับ
จิ้ม
พวกพี่เขาอย่าอิจฉาบ่าวเหนือเด้อ
ปลาส้มบ่
พอ
พอแล้ว
พออร่อย
ไอ้หยัง พอแล้ว
ชิมหมดแล้ว หมดแล้ว คันนี้
น้ำปลาดิ
เอาเติมหน่อยนึง
เอา โอ้เกือบไปแล้ว
โอ้สาวอีสานเกือบใส่ดีบ่าวเหนือ
เดี๋ยวได้กินแต่มาแกงไส้ดีหัวแล้วเนี่ยตายตาย
โว้ ย
ไอ้กับมาวางไว้ใกล้คุกให้
โอ้ย
เหยียบไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปเห็นคนที่เขารถเลยโอ้ย
ย่างพงนม
สุกบ่
จุกพวงนมโอ้ย เสียกระทะบอก
ฮะ แม่ก็
เสียกระทะบอกเอาเห็นด้านอีกด้านหนึ่งที่ไหน
กระทะ
พวกกระทะนี่มันมีสองด้านนะสาวอีสานเนาะ
เอา ถ้าไม่หลายคนก็เปลี่ยน
เพราะว่ากระทะนี่เขาเอาไว้ขอบนะครับ มันไม่หลายคนเขาก็เปลี่ยน
เขาย่างพวงนมย่างอย่างเขาที่จริงพูดถึงเนาะเขาก็ไม่จำเป็นต้องหมักก็ได้เนาะ
ต้องมัก
เพราะว่าเขาที่มากินกับน้ำจิ้มอยู่เวลาเขาย่างเขาไม่ใส่ชูรสใส่เกลือใส่อย่างมันหมักมันก็ ว่าละ
ถ้าใส่ผงรสอันตราย
พอเขามาย่างมาอย่างเนาะ
วางนี่ก่อนเนาะ
เอาเลย
โอ้ย ตำแตงสาวอีสาน น่ากินบ่ครับ ปลาร้าเป็นตอนเลย
ใส่ย่างอันนี้ไอ้
น้ำลายไหลหิวข้าว น้ำเจียว
เดี๋ยวไอ้ก็เรียกหมดแล้วติดใช่ไหม
ได้หมดละ
ติดเจ็ด เราลงปลาร้าก่อน
กระเพาะนี่เดี๋ยวจะน่าจะอร่อยอยู่ พอเนาะสาวอีสานเนาะนี่เนาะ
นี่
พวงนมไม่แล้วไอ้บะซุกแล้ว
ไอ้ก็ชิมเบิ่งเสีย
ชิมดูก่อน โอ้ฮ้อนบ่ โอ้ จิ้มแจ่ว เฮ้ย อื้อหือ
แซ่บบ่
อื้อหือ อร่อย
ของนี่ก็ว่าแซ่บแล้ว ขนาดบ่ได้หมักเลย
อร่อย พวงนมนี่ต้องไม่หมักเลย
มันมันอยู่แล้วเนาะ อันนั้นนี่หั่นเลยบ่
นี่เอาไปพุ่นละ
ปิดแก๊ส ไม่ได้ให้เพิ่นจับเอง วางให้ เออ
นี่สาวอีสานจะมาหั่น
นี่จะหมูหรือวัววะเนี่ยเนาะ หมูสิ
หมู ไอ้หมู กินหมูอยู่ นี่แหละครับ นี่เรียบร้อยละ พอละ ปิดแก๊สละ เทลงจานเลยครับ เอ้ย สุดยอด เกือบจะไหม้ นี่เป็นกระเพาะ
ชิมเบิ่ง
มันจะเหนียวงิบๆ หรอก บ่าวเหนือว่านะ
ชิมน้ำขม
เออ
คือหยัง คือใส่ตันสิ คือบ่
เหมือนเขาเคยกินอยู่
อยู่ไส
เหนียวๆ ดอก แซ่บบ่
ครับ
มันเหนียวๆ เนาะ
เอาใส่นี่สิ
แต่คนอ่านเลย นี่ให้แก้วไว้ นี่แหละครับ เมนูนี่ นานละ หลายนาทีละ กับพี่กิ๊บอีกแล้วนะสาวอีสานเนาะ ครับผม ก็ไลฟ์สไตล์ของบ่าวเหนือกับสาวอีสานครับ วันนี้ตำแตง ย่างพวงนม กับกระเพาะหมู
ต้มกระเพาะ
ต้ม ต้มนานเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ฝากช่วยกดติดตาม ซับสไครบ์บ่าวเหนือสาวอีสานและสาวอีสานเนาะ ง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ